วันนี้จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารกันที่ร้านตู้กับข้าวณดอนเมืองค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาหารไทยนะคะ ร้านนี้คือ the best ไว้ใจได้เลยค่ะ ร้านจะเป็นบรรยากาศของความบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ มีทั้งแบบพัดลมแล้วก็เป็นโซนห้องแอร์ก็มีค่ะ
ค่ะ
แต่วันที่แนนไปนะคะ
ค่ะ
โซนห้องแอร์จองเต็มหมดแล้วค่ะ แนะนำให้จองก่อนก็ดีนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่แขวงสีกันนะคะ เขตดอนเมืองจังหวัดกรุงเทพจริง
ค่ะ
ๆ แล้วนะคะ แนนไปบ้านแนนอยู่ที่หลักสี่เนาะ แล้วก็ใกล้ๆบ้านกันแนนก็ search นะคะว่าจะรับประทานอาหารกลางวันที่ไหนดี มาเจอร้านนี้โดยบังเอิญนะคะ ปรากฏว่าประทับใจมากต้องทำคลิปรีวิวเลยค่ะ ร้านเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ ที่นี่จะเป็นอาหารไทยที่รสชาติไทยแท้เลยนะคะ เป็นเมนูอาหารไทยที่ต้นตำรับชาววัง รสชาติแบบดีมากเลยนะคะ feel เหมือนแบบคุณย่าคุณยายนะคะทำให้รับประทานนะคะต้องบอกเลยว่ารสชาตินะคะถึงเครื่องจริง
ค่ะ
ๆนะคะคำแรกที่เข้าไปคือแบบมองหน้ากันหืมอร่อยชื่อว่าร้านตู้กับข้าวนะคะ
ชื่อ
ก็ต้องมีตู้กับข้าวมาให้เด็กๆดูกัน อันนี้ก็พาน้องลียายาดาเขามาดูตู้กับข้าวสมัยก่อนเนาะ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่เด็กๆเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ร้านนะคะ
ที่
การสั่งอาหารนะคะ จะเป็นการใช้โทรศัพท์สแกนสั่งค่ะอาหารไทยนะคะ
ค่ะ
ทั่วทุกภาคนะคะ มีอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็รสชาติเขาเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ นะคะ นั้นสแกนสั่งอาหารไปแล้วนะคะ แล้วก็รอไม่นานนะคะ อาหารก็มาค่ะ เด็กๆก็ยังดูตู้กับข้าวกันไม่เสร็จนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกที่เด็กๆได้เห็นนะคะ รสชาติดีแบบนี้นะคะ ก็จะมีป้ายการันตีความอร่อยอะไรกันไปเนาะน้ำก็มาก่อนนะคะ แต่ว่าแก้วนะคะ จานชามที่นี่บอกเลยว่าเป็นไทยแท้จริง ๆนะคะ ให้ feel เหมือนแบบ <laughs> ลูกคุณนะคะ เป็นต้นตำรับชาววังนะคะ แก้วก็มีความ luxury นะคะ แล้วก็จานช้อนนี่หนักมากเลยทุกคนค่ะทำให้เวลาเรารับประทานนะคะ เราจะมี feel ความนั่งหลังตรง และมีความสง่างามเป็น feel แบบชาววังอะไรพวกนี้นะคะ จะเล่าว่าวันนั้นนะไปแบบทำความสะอาดบ้านที่หลักสี่ใช่ไหมแล้วเราก็ search ว่าร้านอาหารอร่อยแถวนี้ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วทุกคนมันเป็นร้านที่แบบอร่อยจริงจังจากที่ไม่คาดหวังไงกลายเป็นโหเจอร้านที่อร่อยจริงอ้าวอาหารมาแล้วทุกคนอันนี้แนนชอบมากเป็น
จาก
the best มากๆเลยมีความแบบ3ชั้นนะผัดสตอมันคืออร่อยมาก แล้วก็กุ้งซอสมะขามทุกคนกุ้งตัวใหญ่เวอร์วังมาก ถัดมาคือต้มยำทะเลทุกคนค่ะมันมีความแบบ รสที่มันเป็นเอกลักษณ์อะทุกคน คือรสชาติดีรสชาติอร่อย แล้วก็พวกปลาหมึกพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ
และ
ข้าวสวยนะคะ ก็มาในโถที่มีความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยทุกคน คือดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะ อาหารก็จะให้มาเป็นจานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ love มากทุกคน ใด ๆ คือเรารู้เลยว่าเขาว่าใส่ใจกับวัตถุดิบ พอวัตถุดิบดีแล้วก็รสมือดีแล้วบวกกับแบบจานชามอุปกรณ์ต่างๆ มันมีความสวยงามให้อาหารกลางวันของเรานะคะ
ก็ทำ
มันสมบูรณ์แบบมากๆทุกคนค่ะ รับประทานอาหารกันไปก็คุยกันไปว่าโอ้อร่อย คือพูดคำว่าอร่อยหลายครั้งจนตกใจทุกคนค่ะ แล้วมันเป็น feel เหมือนความอบอุ่นน่ะ บรรยากาศมันเป็นแบบกันเอง เหมือน feel มาบ้านคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่านึกออกปะคือที่นี่ก็คือเป็นร้านอาหารที่บอกเลยว่าจากไม่คาดหวังมาเป็นร้านที่แบบรู้สึกว่าอร่อยจริงจัง อยู่ใน list อาหารไทยที่เราจะต้องมาจัดซ้ำแน่นอน คือความสตอผัดอะร้านนี้เขาให้สตอมาเยอะแนนก็เลยแบบถูกใจมากเพราะเป็นคนที่ชอบทานแบบผัดสตออยู่แล้ว และตรงส่วนของกุ้งซอสมะขามอะค่ะ มันมีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอยู่นะ และในส่วนของต้มยำนะคะ ด้วยวัตถุดิบที่สด พอวัตถุดิบสดอะค่ะ มาประกอบอาหารที่รสชาติที่มันมีความจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ไทยแท้แล้วเนี่ย มันก็เลยอร่อยไงทุกคน คือใส่ใจตรงวัตถุดิบ แล้วก็การจัดจานอะไรรสชาติก็คือดี เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าหากใครไปแถวนั้นนะ ต้องจัดเลยนะ ร้านตู้กับข้าวนะดอนเมือง ต้องไปลองสักครั้งทุกคนค่ะ วันนั้นนะคะแนนสั่งข้าวมาโถหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็เพิ่มมาอีกข้าวอีก1จาน เขาก็จะใส่มาเป็นแบบโถเล็กๆ อันนั้นคือ1จานทุกคน ใดๆก็คือพออาหารมันรสชาติดีอะเราก็จะกวาดกันเกลี้ยง คือทุกคนดูสิว่า <laughs> แม่ครัวจะต้องภูมิใจในตัวฉัน ฉันกวาดเกลี้ยงเลยตอนแรกแบบว่าเสียดายอะมันอร่อยแล้วเราก็แบบ เฮ้ยรสชาติมันดีอย่างนี้เราจะปล่อยเหลือไม่ได้ปะเราก็ต้องจัดให้หมด อันนี้เดี๋ยวแนนจะพาไปดูบรรยากาศร้านรอบๆนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูก็จะมีความเหมือนแบบว่าเป็นตู้สะสมของกงของเก่าอะไรอย่างนี้ ก็ให้ feel ความแบบโบราณให้ความไทยๆอย่างเงี้ย และอันนี้ก็มีเจ้านกนะคะ เจ้านกขาวนะ บินเข้ามานะ เด็กๆบอกว่าถ่ายเก็บไว้ค่ะแม่ขาอ่ะเดี๋ยวซูมน้องนกนิดนึงนะจ๊ะ นี่เลยข้างนอกก็มีไอติมด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะแบบว่ามีของหวานตบท้ายนะคะ ก็สั่งไอติมได้ พอดีช่วงที่แนนไปเป็นช่วงของวันสงกรานต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการส่งน้ำพระด้วยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จก็มาส่งน้ำพระกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลทุกคน อันนี้ก็คือเป็นการส่งน้ำพระครั้งที่2 เพราะว่าตอนเช้าไปส่งน้ำพระที่บ้านหลักสี่แล้วนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านอะไรก็แล้วแต่เนาะวันขึ้นปีใหม่ไทย ก็มาส่งน้ำพระตามร้านต่างๆ หรือไปห้างนะคะ เจอที่ส่งน้ำพระเราก็ส่งน้ำพระด้วยทุกครั้งเลยค่ะ เด็กๆชอบมาก อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้โดยสวัสดิภาพค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครนะคะที่ผ่านไปแถวนี้ต้องจัดนะทุกคนค่ะ เปิด GPS ไปเลยค่ะ ร้านตู้กับข้าวณดอนเมืองทุกคน รับรองว่าสายอาหารไทยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คุณจะได้รู้ว่ารสชาติไทยแท้มันเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวแนนก็เก็บรูปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่ามันเป็น feel ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่แบบต้องการความเป็นไทย ต้องมาจัดที่นี่เลยนะจ๊ะเด็กๆ happy มากเลย และคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการหาที่รับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ